Hippo Training นะครับ วันนี้เราจะมาดูฟังก์ชันการใช้งาน crossover ที่อยู่หลังเครื่องของ myNPE D-8002 เราจะมาทำให้ดูในส่วนที่เรียกว่าการใช้แอมป์เพียง 1 ตัวนะครับ ขับทั้งลำโพงกลางแหลมและลำโพงเบส สัญญาณที่มาจากมิกเซอร์นะครับ เข้าที่ Input ของ Channel ที่ 1 นะครับ โดยที่เราจะกำหนดให้ Channel ที่1เนี่ยเป็นกลางแหลมนะครับ Channel ที่ 2 นี่เป็นเบสนะครับ แล้วเราจะต้องมีสาย XLR หัวท้ายเนี่ยอีก 1 เส้นนะครับ เพื่อจะลิงก์สัญญาณจากลิงก์ A นะครับ ไปที่ Input B นะครับ เราจะใช้ฟังก์ชัน Stereo อยู่นะครับ ทีนี้เราก็มาปรับที่ฟังก์ชัน crossover นะครับ โดยที่ช่อง 1 เรากำหนดให้เป็นกลางแหลม เราก็เลือกมาที่ low cut นะครับ ส่วน channel ที่ 2 เรากำหนดให้เป็น subwoofer เราก็เลื่อนมาที่ subwoofer นะครับ จุดตัด crossover ประมาณ 100 นะครับสองข้าง ทีนี้สายลำโพงก็จะเป็น อันนี้เป็นเสียงเบสนะครับ อันนี้เป็นเสียงกลางแหลม เท่านี้เองครับ เราก็สามารถใช้ฟังก์ชัน crossover ในตัว myNPE D-802 ได้แล้วครับ